ครับวันนี้นะครับผมก็มาพูดเกี่ยวกับประวัติของวอลแตร์นะครับ ซึ่งวอลแตร์เนี่ยผมก็พูดมาอ่าเคยออกคลิปหนังสือเรื่องเกี่ยวกับกองดีไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับชีวประวัติของวอลแตร์โดยตรงนะครับ ซึ่งเอ่อผมก็ทำการรวบยอดนะครับ มาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับภายในประมาณห้านาทีสิบนาทีเนี่ยก็เริ่มเลยนะครับวอลแตร์นะครับเดิมทีเนี่ยเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับพ่อแม่เนี่ยก็เป็นตระกูลพวกขุนนางครับแต่ว่าเป็นชนชั้นสูงชั้นล่างๆหน่อยนะครับ ก็เป็นพวกทนายนะครับพวกกฎหมายอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้นะพ่อของวอลแตร์นะครับก็ อุตส่าห์ส่งเสียนะครับวอลแตร์นะครับให้เจริญเติบโตแบบเนี่ยก็กันว่าวอลแตร์นะถ้าเกิดคุณดูในศาสนาสมัยนั้นเนี่ยถือว่าวอลแตร์เนี่ยเป็นลูกอกตัญญูอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คุณก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าสมัยนี้เนี่ยจะให้ ลูกเนี่ยมาเชื่อฟังพ่อแม่ ไปทุกอย่างสมัยก่อนก็ไม่ถูกนะครับ แล้วก็จะให้พ่อแม่เนี่ยมาเชื่อฟังลูกซะทุกอย่างก็ไม่ถูกนะครับ ก็อย่าตามใจเด็ก เด็กอย่าตามใจตัวเอง ผู้ใหญ่ก็อย่าตามใจตัวเองเช่นเดียวกันนะครับ ก็นะครับพ่อแม่ของวอลแตร์นะครับก็ส่งเสียให้เรียนนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยวอลแตร์เนี่ยพอเรียนก็ไปเรียนที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็วอลแตร์พอเรียนจบเนี่ยกลับมาเนี่ยก็มา เอ่อกับพอเรียนโรงเรียนจบนะครับ แล้วก็ พอจบมาเนี่ยก็เขาก็ไปปารีสนะครับ แล้วก็พอไปปารีสนะครับเขาก็ไปนั่งแต่งเอ่อทำให้แบบเป็นผู้ช่วยทนายนะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ย ไม่ว่าเขาจะฟังเป็นผู้ช่วยทนายนะครับ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยเขาก็ยังนั่งเขียนกวีอยู่นั่นเองครับ ก็เขาก็เป็น คนที่ชอบเขียนกวีมากๆเลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยวอลแตร์นะครับก็ถูกพ่อนะครับลากไปเรียนที่เกาะรองกองนอร์มังดีนะครับ ก็ไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะครับจริงๆจังนะครับ แล้วก็กลับมานะครับ สุดท้ายเนี่ยเขาได้ไปที่กรุงเฮกนะครับเนเธอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ไปอยู่ในกรุงเฮกนะครับ เป็นผู้ช่วยนะครับ แต่ว่าดันไปตกหลุมรักชนชั้นสูงนะครับ แต่ก็สุดท้ายก็ไม่ได้นะครับว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นชนชั้นสูงวอลแตร์ก็เป็นชนชั้นสูงเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้สูงเท่าที่ เอ่อผู้หญิงคนนั้นเนี่ยต้องการนะครับทำให้ความรักของทั้งคู่เนี่ยถูกกีดกันนะครับ แล้วก็ฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยก็เลยส่งตัววอลแตร์กลับพอวอลแตร์กลับมาเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับเรื่องบทละครนะครับ บทละครของวอลแตร์เนี่ยนะครับก็ได้รับความอวยเป็นอย่างมากนะครับ ทีเนี้ย วอลแตร์เนี่ยบทละครของวอลแตร์เมื่อได้รับความอวยเป็นอย่างมากเนี่ยนะครับ ก็ช่วงแรกนะครับแม้กระทั่งคนที่ไล่เขากลับ ผู้ว่าขุนนางคนชั้นสูงนะครับ ที่เขาเห็นว่าวอลแตร์ไม่สมควรนะครับ แล้วก็ลากวอลแตร์กลับมาเนี่ยเขารู้สึกชื่นชมยินดีปรีดามากครับกับผลงานของวอลแตร์สุดท้ายเนี่ยวอลแตร์เนี่ยก็มีผลงานที่พลั้งพลาดนะครับ เอ่อตรงที่ว่าเขาเนี่ยดันไป เอ่อเขียนผลงานนะครับ ชิ้นแรกนี่ครับได้ประสบความสำเร็จได้ตังค์เยอะแยะมากเลยนะครับ แต่ว่า เอ่อเขียนครั้งที่สองเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยสำเร็จนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ไอ้หลังจากที่วอลแตร์นะครับ เขียนเอ่อชิ้นแรกสำเร็จแต่ว่าเขาเขียน ชิ้นที่สองเนี่ยไม่ค่อยจะสำเร็จเท่าไหร่ ไม่สำเร็จเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าชิ้นแรกเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ แต่ว่าพอมาชิ้นที่สามเนี่ยเขาก็ ได้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าชิ้นแรกเนี่ยทำให้เขารวย แต่ชิ้นที่สองเนี่ยทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าชิ้นที่สามเนี่ยถือว่าอวยกันมาก เพราะว่าเป็นเรื่องราวของพระเจ้า เอ่อ สัตว์หลุยที่สี่แห่งฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งก็เป็นกษัตริย์องค์แรกนะครับของราชวงศ์บวงนั่นเองครับ แต่ว่า เอ่อ หลังจากที่เขาเนี่ย หลังจากไปเขียนอวยกันจบมาเนี่ย พอ ก่อนหน้านี้เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยวอลแตร์เนี่ย ที่เขียนอวยกันซะก่อนหน้านี้เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยวอลแตร์โดนถูกจับขังคุกมาก่อนเพราะว่าไปวิพากษ์วิจารณ์การเมือง สมัยนั้นเนี่ยก็เลยถูกไปนอนนั่งเล่นนอนกินนะครับในคุกบัสติลนะครับอย่างทรมานนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามนะวอลแตร์ก็ออกมาได้นะครับ ก็นะครับ ความจริงแล้วเนี่ยการทรมานนะครับไม่จำเป็นต้องสู่การเฆี่ยนตีอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่ายังไง หลังจากที่เอ่อโดนจับขังคุกครั้งแรกนะครับแล้วครั้งที่สองก็มานะครับเขาก็เสียดสีรัฐบาลนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับพอเขาเสียดสีรัฐบาลอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าไปทะเลาะกับขุนนางในสมัยนี้เขาเลยถูกส่ง เขาได้ถูกเขาเรียกว่ายังไงเนรเทศอังกฤษนะครับแลกกับการที่ไม่ต้องอยู่ในฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเป็นตัวอันตรายนะครับ แต่ฝรั่งเศสคิดผิดถนัดเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งไปอยู่อังกฤษเนี่ยเขาได้ยิ่งเห็นเสรีภาพสิทธิและเสรีภาพนะครับที่สถาบันกษัตริย์อังกฤษนะครับไม่ได้ก้าวก่ายกับการเมืองนะครับก็เอ่อสิทธิเสรีภาพในการพูดอย่างสูงนะครับ ก็อีกหลายเรื่องบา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 อังกฤษเจริญกับฝรั่งเศสอย่างนี้อย่างนี้นะครับทำให้เอ่อเขารู้สึก happy มากนะครับกับการที่ไปอยู่อังกฤษนะครับ ต่างกับตอนที่เขาอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาต้องอยู่อย่างโดนถล่มถล่มไปเรื่อยนะครับ ก็วอลแตร์นะครับ ก็พอกลับมาที่ฝรั่งเศสแล้วเนี่ยเขาก็วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนะครับ แต่ว่าโชคดีนะครับ เออตอนแรกที่เขากลับมานะครับ ก็เขาก็เออเกือบจะโดนไม่ให้กลับนะครับ แต่แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็กลับมาได้นะครับ ก็นะครับหลังจากที่วอลแตร์กลับมาจากประเทศอังกฤษแล้วเนี่ย เขาก็ เอ่อเขียนหนังสือนะครับ เกี่ยวกับจดหมายเหตุก็ว่าได้นะครับจะเป็นจดหมายเกี่ยวกับประเทศอังกฤษนะครับ ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะครับ ในตอนตอนนั้นเนี่ย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไปว่างานเขียนนั้นเนี่ยถูกกองเซ็นเซอร์นะครับ สั่งแบนนะครับ เพราะฝรั่งเศสเนี่ยก็มีกองเซ็นเซอร์เลยนะครับ แต่ว่าเป็นเซ็นเซอร์ยุคโบราณนะครับ ก็เป็นเซ็นเซอร์ที่เอ่อทางรัฐบาลจัดทำมาเพื่อประมาณว่าคุณอย่าพูดถึงกษัตริย์ประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยฝรั่งเศสวอลแตร์ก็อดพูดอดเขียนนะครับ อดตั้งคำถามนะครับ แต่ว่าวอลแตร์ก็มีการไปส่งไปพิมพ์ที่นอกประเทศนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ พอวอลแตร์เนี่ยนะครับ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อยู่ในประเทศอังกฤษ เอ้ยประเทศฝรั่งเศสอีกรอบหนึ่งนะครับ เขาก็ทำการ เรียกว่ายังไงอะ ไปรู้จักกับผู้หญิงที่เป็นนักคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็เขาก็แต่งงานกันนะครับ แล้วก็ เอ่อกลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยก็ร่วมกันสนับสนุนงานนะครับ ของนิวตันนะครับ ซึ่งขณะเนี่ยอยู่ที่ประเทศอังกฤษ เอ้ยฝรั่ง อังกฤษ เออใช่เนี่ยอังกฤษพูดผิดนะครับ เดี๋ยวช่วง หลังจากไปฉีดวัคซีนมาก็รู้สึกเป็นเพี้ยนนะครับ พอกลับมาอยู่ที่ประเทศ ไอ้พออยู่ที่ฝรั่งเศสก็เอางานของอังกฤษมาเฉยนะครับ ก็อธิบายกรณีวอลแตร์นิดนึงครับ เขาไม่ได้ขายชาตินะครับ แต่ว่าเขาเพียงแค่นำเสนอมุมมองที่อังกฤษเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพ รวมทั้งการไม่กดดันทางด้านศาสนา รวมทั้งสถาบันกษัตริย์ ที่วอลแตร์มองว่ามีคุณภาพ ต่างกับฝรั่งเศสในสิ้นเชิงนะครับ ก็ครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ก็ยังพยายามพัฒนามุมมองทางด้านศาสนานะครับ โดยวอลแตร์นะครับได้พิมพ์หนังสือหลายเล่มนะครับ ที่วิพากษ์วิจารณ์ศาสนานะครับ แล้วก็ เอ่อ เขาก็ดูถูกรูปแบบประวัติศาสตร์และชีวประวัติในอดีตนะครับ เขามองเอ่อแล้วเขาก็เต็มไปด้วย บอกว่า เราควรจะหาข้อเท็จจริงนะครับ มาอธิบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เออประมาณนี้นะประวัติศาสตร์ต้องพัฒนาใหม่นะครับ แล้วก็วิทยาศาสตร์เนี่ยก็ต้องควรจะหาข้อเท็จจริงใหม่นะ นี่นี่นี่ก็ชี้ไปให้เอ่อทางด้านรัฐบาลแล้วก็ประชาชนชาวฝรั่งเศสดู แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ได้ไปปรัสเซียนะครับ พระเจ้าเฟเดริกมหาราชนะครับ เอ่อตอนที่ยังเป็นมกุฎราชกุมารของปรัสเซียนะครับ ในปี พันเจ็ดร้อยสามสิบหก ราวๆนั้นนะครับ ก็ได้ติดต่อกันนะครับแล้วเขาไม่ได้มาพบกันนะครับ จนถึงปี พันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับ เขาก็มีมิตรภาพที่ดีๆต่อกันนะครับ วอลแตร์เนี่ยยัง คงไปศาลนะครับของเฟเดริกนะครับในปี พันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม นะครับ ในฐานะสายลับฝรั่งเศสนะครับ รายงานความตั้งใจและความสำเร็จเกี่ยวกับเฟเดริกนะครับ ครับเอ่อในศึกชิงราชสมบัติ ออสเตรียนะครับ ก็ก็ส่งมาให้กับวอลแตร์เรื่อยๆนะครับ เรียกง่ายๆว่าคุยกันทางไกลสมัยก่อนนะครับ ก็ทำให้ เราก็จะพอจะทราบนะครับว่าเฟเดริกเนี่ยมีการเชื่อมความสัมพันธ์กับวอลแตร์เป็นอย่างมากครับ ในราวปี พันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับ เอ่อ วอลแตร์นะครับ ความรักระหว่างเมียคนแรกของเขานะครับ ก็เริ่มที่จะเบื่อ นะครับ ใช้เวลาเกือบตลอดเดือนนะครับ ในที่ดินของทั้งคู่ครับ ก็ได้พบมิตรภาพใหม่ๆนะครับ ในกรณีวอลแตร์นะครับมันเป็นเรื่องอื้อฉาวนะครับ มากความสำคัญนะครับ ครับของเขานะครับ พวกเขาถูกดึงดูดนะครับ ให้อยู่กับเอ่อ หลานสาวของเขาเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเมียเขาเสียชีวิตนะครับ ในระหว่างการคลอดบุตร แล้วก็วอลแตร์นะครับ ก็ไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นนะครับ ความสัมพันธ์จืดจางนะครับทำให้วอลแตร์เนี่ยก็ย้ายปรัสเซียไปเป็นปรัสเซียปีต่อมานะครับ ซึ่งหลังจากที่วอลแตร์ย้ายไปแล้วเนี่ยในปี พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ความสัมพันธ์กับเอ่อปรัสเซีย เนี่ยก็ได้เริ่มถูกลดลงนะครับ เนื่องจากเขาเนี่ยถูกกล่าวหาว่าขโมยนะครับ แล้วก็ปลอมแปลงเกี่ยวกับเอ่อการลงทุนพันธบัตรนะครับ นั่นก็ทำให้เขามีบาดบาดหมางนะครับกับ Berlin Academy of Societies นะครับครับ ซึ่งจบลงด้วยการที่วอลแตร์นะครับ เขียนถ้อยคำที่ทำให้เฟเดริกมหาราชเนี่ยโกรธมาก แล้วก็ส่งผลต่อมิตรภาพของพวกเขาทั้งคู่นะครับ ถูกทำลายลงชั่วคราวนะครับ พวกเขา เขาเนี่ยจะกระทบ นบกระทั่งนะครับไประดับหนึ่งนะครับ ครับแล้วในเอ่อยุคปี พันเจ็ดร้อยหกสิบ เนี่ยแล้วเราก็จะรู้นะครับว่าพวกเขาเนี่ยก็จะกลับมาคุยกันในระดับหนึ่งครับ พระเจ้าหลุยส์ที่สิบห้านะครับก็ห้ามวอลแตร์กลับมาปารีสนะครับให้วอลแตร์นะครับไปเดินทางนะครับวอลแตร์ก็เลยเดินทางนะครับ ไปที่อื่นนะครับแล้วก็มาปลงหลักปักฐานในเจนีวานะครับในปี พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะครับแทนที่เขาจะพิมพ์งานเชิงปรัชญานะครับที่สำคัญอื่นๆนะครับ ซึ่งเป็นการเสียดสีนะครับ ปรัชญาของไล ไลนิสมีสนะครับ ครับซึ่งกลายเป็นผลงานต่างๆนะครับทำให้ เขามีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะครับ แต่เขาก็พิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับ เอาไงเมื่อกี้ผมพูดเพี้ยนๆนิดนึงนะครับ ผมบอกว่า แทนที่เขาจะพิมพ์นะครับแต่ความจริงเขาพิมพ์มาแหละก็จะมีเรื่องหลายเรื่องนะครับ ก็ C A N D I D E นะครับกับ O P T I M I S M นะครับ ผมก็สงสารตัวเองเหมือนกันนะครับ ว่า ทำไมผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับ เขาก็พิมพ์หลายเรื่องนะครับมันจะเป็นเอ่อ ที่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อคล้ายๆวรรณกรรมนิทานอะไรพวกนี้นะครับวอลแตร์ก็เขียนไปนะครับ แต่ไม่ใช่นิทานสำหรับเด็กนะครับ ก็แนะนำไม่ค่อยให้ เออก็แนะนำนะครับให้เด็กอ่านนะครับ แต่ว่าที่ไม่ค่อยสำหรับนะครับ ก็คือเด็กอาจจะเอ่ออยู่ดีๆถูกหายตัวไปอย่างปริศนาก่อนวัยนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวผมจะลอง search เรื่องนี้ดูนะครับ คุณคุณชื่อเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นของดีก็ได้นะครับ เพราะว่าผมว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก นะครับ โดยประมาณปี พันเจ็ดร้อยหกสิบสอง นะครับ วอลแตร์นะครับได้สาเหตุนะครับ ที่เอ่อผู้ถูกข่มเหงเนี่ยถูกข่มเหงไม่เป็นธรรมนะครับ โดยเฉพาะผู้ตกเป็นเหยื่อนะครับ ด้วยสาเหตุ ของทางด้านศาสนาที่ศาสนามาข่มเหงประชาชนเนี่ยสาเหตุที่โดดเด่นที่สุดนะครับที่ ของเขาเนี่ยที่เขาเสนอนะครับก็คือ กรณีของชองกาลา อาสนะครับชาวคิวเอลเกตเอนอสนะครับที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดนะครับฐานฆ่าลูกชายของเขานะครับ อ่า เพราะต้องการเปลี่ยนศาสนานะครับกลายเป็นศาสนาคริสต์คาทอลิกนะครับแล้วก็ถูกเอ่อทรมานจนตายนะครับทรัพย์สินของเขานะครับ ลูกสาวนะครับถูกบังคับนะครับให้เอ่อเข้าไปเรียนนะครับในโรงเรียนคอนเวนต์คาทอลิกนะครับเพราะแต่ผู้คนอื่นๆนะครับสงสัยในความผิดของเขาเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็สงสัยกัน ว่าจะมีการข่มเหงทางศาสนานะครับ ครับ ในปี เอพันเจ็ดร้อยหกสิบห้านะครับความเชื่อ เออมั่นของเขาเนี่ยก็ล้มเหลวนะครับ ปีที่แล้วนะครับวอลแตร์นะครับยังเต็มไปด้วยกิจกรรมนะครับในช่วงพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เขาก็ได้เข้าร่วมนะครับการสร้างความสามัคคีและนักประวัติศาสตร์นะครับโต้แย้ง ว่าเขาทำเช่นนี้เนี่ย เนี่ย ตามคำแนะนำของเบนจามินแฟรงคลินหรือไม่นะครับ นอกจากนี้นะครับเขายังกลับไปปารีสครั้งแรกนะครับในรอบศตวรรษนะครับ เพื่อดูละคร ล่าสุดนะครับ ของเขานะครับก็คือไอรีนนะครับ เมื่อเขาดูละครนะครับ ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ เขาล้มป่วยนะครับ ในระหว่างการเดินทางนะครับ แล้วก็เชื่อว่า เอ่อ ตัวเองเนี่ยเป็นไม้ใกล้ฝั่งอยู่ใกล้แค่เอื้อมนะครับ แต่ว่าก็ดันฟื้นมาได้นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ สองเดือนเนี่ยเขากลับมาป่วยอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไม้ใกล้ฝั่งครับในที่สุดก็ลอยถึงฝั่งในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็หลังจากที่เขาตายไปแล้วเนี่ย เขาก็ เอ่อ ถือว่า เรียกว่ายังไงอ่ะ เขาก็ยังกลายเป็น คนที่ได้รับการจดจำมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องเล่านะครับว่า เอ่อเขา เนี่ย ยังเป็นหนึ่งในต้นเหตุสำคัญสำคัญนะครับ เอ่อ ในการต่อต้านศาสนาคริสต์ในยุคนั้นนะครับ ตัวต้นต่อคำสำคัญสำคัญหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือวอลแตร์นะครับ ก็ความจริงก็มีการต่อต้านมานานแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือในยุคนั้นเนี่ยเขาก็เป็นตัวพ่อนะครับ เพราะว่าเขาปฏิเสธนะครับในการฝังศพอย่าง เอ่อที่ชาวคริสเตียนควรจะทำนะครับ เนื่องจากคำวิจารณ์ของเขานะครับ เกี่ยวกับศาสนจักรนะครับ แต่เพื่อนๆและครอบครัวนะครับ เขาเนี่ยก็ได้ เอ่อร่วมกันนะครับ ให้เออไปฝังศพเถอะอย่างลับๆนะครับ ในสำนักสงฆ์นะครับ แต่ว่าเขาเนี่ย ทิ้งมรดกที่ซับซ้อนไว้เรื่องเบื้องหลังนะครับ ตัวอย่างเช่นในขณะที่เขาโต้เถียงเรื่องความอดทนทางศาสนาครับ เขายังเป็นหนึ่ง ในต้นกำเนิดของการต่อต้านชาวยิวนะครับ ในยุคเอ่อเรเนซองส์นะครับ เขารับรองนะครับ การต่อต้านการกดขี่นะครับ แล้วก็การต่อต้านกษัตริย์นะครับ แต่ดูหมิ่นความคิดนะครับ เรื่องประชาธิปไตยเช่นกันนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับตำราของวอลแตร์กลับกลายเป็นองค์ประกอบนะครับ ความคิดหลักแบบ ยุคเรเนซองส์นะครับ ครับซึ่งทำให้ปรัชญาของเขาเนี่ยก็ยังยืนมาถึงปัจจุบันนั่นเองครับ ก็จบไปสำหรับเรื่องวอลแตร์นะครับ แล้วก็ เอ่อผมก็อยากจะให้ เอ่อทุกๆคนนะครับ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับ ว่าสรุปว่าเนี่ยวอลแตร์เป็นเอ่ออะไรกันแน่ ระหว่าง ประชาธิปไตยก็ไม่ใช่เผด็จการก็ไม่เชิง แล้ววอลแตร์เป็นอะไรกันแน่ ก็อยากให้ทุกท่านแสดงความคิดเห็นนะครับ หรือว่าวอลแตร์อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ฮิตเลอร์ เป็น คนให้ความที่ฮิตเลอร์ให้ความนับถือก็ได้นะครับอันนี้เป็นเจ้าพ่อฟาสซิสม์ก็นะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็อ่านอ่านงานเขียนนะครับ แล้วก็ เอ่อสรุปเมื่อกี้หนังสือนะครับเกี่ยวกับเรื่อง กองดีนะครับ เล่มที่ผมพูดถึงนะครับ C A N D I D E นะครับ ก็กองดีนะครับ แต่งที่เจนีวานะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่อุตส่าห์นั่งฟังทุเรศทุลัง อ่างอย่างผมเนี่ยนะครับ นั่งอธิบายนะครับ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลนะครับจาก G R E E L A N E นะครับ .com นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก เอ่อเว็บไซต์นี้มากนะครับ ที่ให้ผมเนี่ยได้เปิดประวัติข้อมูลของวอลแตร์นะครับ แล้วก็เขาก็มีแหล่งที่มาให้ด้วยนะครับ นั่นตายนะครับที่เอ่อเว็บไซต์นี้นะครับก็มาพูดนะครับ ก็ ผมก็อยากจะขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับโอกาสหน้านะครับ ก็สวัสดีนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ในวันเกิดวอลแตร์นะครับขอบคุณครับ